หันธรรมยังมิตามิตาคาทายโยพนามาเสน อัญญาทัตุหาโรมิโต มิตรปอกลอกนำไปทางเสื่อมอย่างเดียว โยจะมิโตวจีปรโม มิตรใดมีวาจาดีแต่ปราศัยเป็นอย่างยิ่ง อนุปิยัญจโยอาหู มิตรใดกล่าวคำประจบ อาปาเยสุจโยสาขา มิตรใดเป็นเพื่อนในความชิบหาย เอเตอามิเตจตารโรอิติวิญญายปันทิโต บัณฑิตพิจารณาเห็นว่าคนทั้งสี่จำพวกนี้ มิใช่มิตรแล้ว อารกาปริวัชเชยยา พึงหลีกเลี่ยงเสียให้ห่างไกล มาคังปฏิพยังยาธา เหมือนคนเดินทางเว้นทางอันมีภัยเสียฉะนั้น อุปการโรจโยมิโต ส่วนมิตรใดมีอุปการะ สุขาทุโคจโยสาขา เพื่อนใดร่วมทุกข์ร่วมสุขกันได้ อัฏฐคายีจโยมิโต มิตรใดมีปกติบอกประโยชน์ให้ โยจะมิตานุกัมปโก และมิตรใดเป็นผู้อนุเคราะห์เอ็นดูซึ่งมิตรเอเตปิมิเตจตารโรอิติวิญญายปันทิโต บัณฑิตพิจารณาเห็นว่าคนทั้งสี่จำพวกนี้ เป็นมิตรแท้จริงแล้ว สักกะจังปายิรุปาเสยยา พึงเข้าไปคบหาโดยเคารพ มาตาปุตังวะโอราสัง ให้เหมือนมารดากับบุตรอันเป็นโอรสฉะนั้น